ดาน teacher เล
เรียนเสร็จแม่ก็เอา
ย
Eyes and
โทรศัพท์นี่มาด้วยนะ
ears and
แล้วหนูอ่ะจะไปวาดมิน
mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes. And toes. One more time. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
มินนี่มัดผมอะไรของมินนี่เนี่ย
อ่าเด็กๆจ๋าเด็กๆทำตามได้ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่าอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ
มินนี่มินนี่มินนี่
ทำไมไม่เห็นครูอะ
ฮ่าฮ่ามินนี่ฮ่ามินนี่
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
วันนี้เรา
One more time. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
มีอันนี้มีอันนั้นจะมีว่า
อ่าจบไปแล้ว จบไปแล้ว อ่า ตอนนี้คุณครูจะให้เด็กๆเปิดไมค์นะคะ ให้เด็กๆเปิดไมค์และเด็กๆท่อง A ถึง Z พร้อมๆกันได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ่า เด็กๆเปิดไมค์เลยค่ะ ช่วยกันท่องนะคะ
ค่ะ
อ่า พร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เปิดไมค์ยังคะ
อืม
อ่า ท่องเลยค่ะ A A เฉยๆนี่แหละไม่ต้องออกเสียงโฟนิกนะคะ อ่ะ พร้อมกันเลยค่ะ A B C D E
เบอร์
F G
เบอร์
H I
เบอร์
J K
ไอ
L
F
M N
N
O
พูดดัง
P
N O
Q
P Q R S T U V W X Y Z
เก่งมากเลย คนอื่นไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะคะ อ่า ตอนนี้เด็กๆมีกระดาษกับดินสอไหมคะ เด็กๆมีกระดาษกับดินสอไหมคะ อ่า เด็กๆไปหากระดาษ
มี ค่ะ
เด็กๆไปหากระดาษกับดินสอมานะคะลูก เด็กๆไปเตรียมกระดาษกับดินสอมานะคะ เดี๋ยวถ้าคุณครูชี้ตัวไหน เอ้ย เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอา เออ อาทิตย์หน้าจะเอาคำศัพท์อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ สื่อมานะคะ สื่อการสอนมา ท่านครูชี้ตัวไหน ใครเขียนได้ ชูให้คุณครูดูนะคะ อ่า พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ เด็กๆเอากระดาษกับดินสอมาหรือยังคะ ใครเอามาแล้วโอเคให้หน่อย
มาแล้วค่ะ
โอเคให้หน่อย ใครเอามาแล้วโอเคให้หน่อย
ให้ดูหน่อย
ใครกดโอเคให้คุณครูบ้าง กดโอเคให้หน่อยนะคะ อ่า พร้อมแล้วเนาะ ตัวแรกที่คุณครูจะให้เขียนง่ายสุดๆเลย ตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรคะ ตัวนี้เรียกว่าตัวอะไร
ว่าเหรอ
ตัวอะไรคะ ให้เขียนนะคะลูก ให้เขียน
ไม่เขียน
ตัวอะไรคะ
ได้แล้ว
ตัวไหนอะดูกูก่อนดิ
ตัวอะไร ตัวนี้ลูก ตัวนี้
โอค่ะ
เออ ตัว โอ ค่ะ เก่งมาก เก่งมาก มีน้องไออุ่นตอบคุณครูด้วย เด็กๆช่วยกันตอบคุณครูได้นะคะลูก เปิดไมค์นะคะ เปิดไมค์แล้วปิดไมค์ ตอบแล้วปิดไมค์นะคะลูก อ่า ตัว โอ ตัว โอ เหมือนเลขอะไรคะ เหมือนเลขอะไรคะ
เลขศูนย์
ใช่แล้ว ตัว โอ เหมือนเลขศูนย์ อ่า เขียนเลย ใครเขียนเสร็จแล้วโชว์ให้หน่อย โชว์ให้ดูคุณครูดูหน่อยค่ะ
มัน
ขอดูตัว โอ ของเด็กๆหน่อยนะคะ ตัว โอ เดี๋ยวครูก็จะเขียนเหมือนกันนะ อ่า คุณครูก็จะเขียนเหมือนกัน
โอ้โหฉันหนู
อ่า โอ กลมๆ กลมบ้าง รีบ้าง เขียนหรือยังคะ เด็กๆเขียนหรือยัง ชูหน่อย มีพี่ไออุ่น มีพี่มุกดาโชว์มาแล้ว มีคุณครูโชว์มาแล้ว น้องจอมโชว์มาแล้ว ใครอีกคะ
เขียนดี
มันเขียนแบบนั้น
กลมๆมาลูก ได้ไหมคะ โอ ตัว โอ
ๆว่าผมก็ลำรวม ว่าอะไร
ตัว โอ นะคะ นี่คือตัว โอ
ของกู
ค่ะ
เขียนตัวโอเขียน
เขียนหรือยัง น้องเดย์เขียนหรือยังครับ
ก็
น้องพิมพ์ น้องพิมพ์เขียนหรือยัง เสียงยังมาสะท้อน
ดูอยู่คนไหนทำได้บ้าง
ไหนดูสิ
พิมพ์
น้องน้ำหวาน น้องน้ำหวานมาแล้ว เขียนตัวโอให้หน่อย เขียนได้ไหมคะ มันมันสะท้อนอะ น้องไม่ได้เปิดนะ นี่น้องเสียง
แล้ว
เนี่ยเรียนสอนเนี่ยอ่านสอน
ใครเขียนตัว O ได้อีกคะ
สวัสดีครับคุณครู
น้องกัปตันเขียนได้ไหมครับลูก
สวัสดีครับก่อนแม่ตาหน้านั่งดีๆอะเดี๋ยวแม่จะได้ปิดไมค์อ่ะสวัสดีครับคุณครูวัน
ศูนย์ สวัสดีครับ
อืม
ป๊อปป๊อปเสียงไม่มาสะท้อน เสียงไม่มาสะท้อน อ่า ตัว O ค่ะ ใครส่งงานคุณครูแล้วบ้าง ตัว O นะคะ O เหรอ O ไหน โชว์มาเลยค่ะ O ตัวต่อไปแล้วนะคะ O เสร็จแล้วจะให้เขียนตัว ตัวอะไรที่ง่ายอีกเนาะ วันนี้เอาแค่สามตัวพอเนาะ ตัวอะไรที่ง่ายอีกเด็กๆ อ่า X วันนี้จะเอาตัว X ตรงนี้นะคะ X เด็กๆเขียนได้ไหมคะ กากบาท X
ที่ชุย
อ่า เขียนได้ไหมคะ X ตัว X นะคะ ตัว X แบบนี้ วันนี้จะเอาสามตัวแค่นั้นนะ
เอาไปได้ไหน
ทีมตัวไม่ได้ปิดไมค์ก่อน ตัวปิดไมค์
ไปไหนบ้างเลย
โอ้คิดแบบนี้นะ
X ตัว X นะคะ
เรียนออนไลน์
นี่ตัว X โชว์มาหน่อย
อุ้ย
ใครเขียนเสร็จแล้วมาค่ะ
ตั้งตั้งถึงยัง
ลากมา ลากมานะคะลูก ลากมาทางซ้าย ลากมาทางขวา อย่างนี้
มา
X
มากากบาท
เขียนได้หรือยังคะ ใครเขียนแล้วบ้าง โชว์เลยค่ะ ใครเขียนเสร็จแล้วโชว์เลย โชว์ให้คุณครูดู
ค่ะ
ไหน ค่ะ น้องไออุ่นเสร็จแล้ว น้องกัปตันเสร็จแล้ว พี่พิมพ์เหรอคะ หรือว่าพี่อะไร พี่พีพี่ข้าวหอมเสร็จแล้ว น้องจอมก็เสร็จแล้ว มีใครเสร็จอีกคะ คุณครูไม่เห็นจอหมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า มีน้องอะไรอีก น้องนับดาว น้องมินนี่ น้องออโต้ น้องอะไรอีกคะ
หน่วยเอาตัว
น้องมินนี่ เออ น้อง น้องกุล อ่า เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลยดีไหมคะ ดีไหมคะ โอเคไหมคะ ตัวต่อไป อ่า ตัวต่อไปเอาที่ง่ายที่สุดนะ ตัวอะไรดีเนาะที่ง่ายที่สุดนี่
ใช่สุดดู
ตัว T อ่า เด็กๆ ตัว T T เถอะนี่นะคะ T เถอะ นี่ตัว T เอาสมุด เอาดินสอ เอาปากกา เตรียมพร้อม เขียน คุณครูก็จะเขียนเหมือนกัน
เอาอะไรใส่ผมคะเอาน้ำยาของแม่ใส่ผมเหรอ
ตัว T นะคะ ลากลง ลากเส้นลงตรงๆ
เปียกหมดเลย
เด็กลากเส้นลงตรงๆนะลูก แล้วก็ขีดข้างบน T T เถอะ
อะไร
T เถอะ นะ T เถอะนะคะ
เข้าใจ อยาก
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ใครเสร็จแล้วโชว์ค่ะ ตัว T ค่ะ ใครเสร็จแล้วโชว์ค่ะ ตัว T ตัว T ตัว T
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ โชว์เลยค่ะ นั่นน้องอนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง อนุบาลสามก็ทำได้ วันนี้คุณครูยังไม่เห็นอนุบาลสาม อ๋อ มีพี่น้ำตูนหนึ่งคน น้องมินนี่สองคน ใครอีกนะ พี่อนุบาลสามอ่ะ มีใครอีกลูก สาม สามคนเหรอคะ วันนี้พี่อนุบาลสาม นี่ เสร็จแล้วตัวที
ถูก
อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆวาดรูปข้างๆตรงนี้ เด็กๆวาดรูปข้างๆคำศัพท์ของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวมาโชว์ให้คุณครูค่ะ วาดรูปเลยค่ะ วาดรูปอะไรก็ได้ หัวใจก็ได้ อะไรก็ได้
ใจ
ข้างๆนะคะลูก วาดไปเลย ข้างๆเลย
อยากเขียนภาษา
อ่า คุณครูก็จะวาดเหมือนกัน คำศัพท์ เมื่อกี้มีตัว O ตัว X
ไม่รู้นะก็มองไม่เขียน เขียนมาเสริมมันเนี่ย หอมเอาเขียนแล้ว
ต่างคนต่างวาดนะเดี๋ยวเรามาโชว์กันนะ
ที่หนูเขียนมาได้แล้ว หายใจอ่ะ ลุ้น เก็บแล้วค่ะ
วาดสวยๆนะคะ สวยหรือยังคะ วันนี้มีคำศัพท์สามตัวนะ ที่ให้เด็กๆเขียนนะคะ วาดสวยๆนะ ไหนดูของพี่นับดาวก่อน พี่นับดาวไหนดูสิ โชว์ขึ้นลูกตั้งขึ้น
นั่นออกเลยนะ ปิดเลย
ไหนพี่นับดาวไม่เห็นอะ ใคร ไหน ไปไหนแล้ว ค่ะ โอ้ มีหัวใจ มีหัวใจด้วยเนาะ ใครอีกคะ ใครวาดเสร็จอีก
อันนี้มันชื่อเอ็กเหรอ
ใครอีก ใครอีก นี่ คุณครูก็จะมีตัว O O ตัว X ตัว T มีหัวใจ มี มีภูเขา และมีพระอาทิตย์ แล้วก็มีสระปลา โอ้ยังไม่ได้วาดปลาเลยข้างๆนี่ เดี๋ยววันหลังให้เด็กๆเตรียมสมุด เตรียมกระดาษก็ได้ เตรียมกระดาษ เตรียมดินสอ เตรียมสีด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไป วิชาต่อไป ภาษาไทย คณิต อังกฤษ คุณครูจะให้ทำแล้วก็ระบายสีไปด้วยนะคะ เนาะ เดี๋ยวเราจะส่งงานกันแบบนี้เลย เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำต่อจากนี้นะคะ อ่า ใครจะส่งงานอีก วาดเยอะๆนะ ระบายสีสวยๆด้วยก็ได้ ระบายสีให้ตัวโอ
เอาสีไหนมาระบาย
ป้าพ่อเสียงมันก็ต้องเห็นดอก
อ่า ระบายสีให้หัวใจ
ระบายสีให้หัวใจ
ตอนนี้คุณครูก็ยังไม่ได้เตรียมสีเหมือนกัน
เอาใส่ไม้ไหมเอาใส่ไม้ไหม
เอาปากกาล่างๆไป ตัวโอ ตัวโอตรงนี้ ตัว ที ตัว X สามตัววันนี้นะคะ
กระดาษแผ่นนี้แหละ
นี่พี่ม่อน ถามพี่ม่อนสิ
มันขอกระดาษแผ่นไหน
นิด
ในห้องน้ำ
กระตุกเลย
เอ้ยนี่อยากในห้องน้ำดิ
อ๋อ มันไม่เห็นหน้าเลย บางคนเปิดเปิดหน้าไม่เห็นหน้าก็มี ไม่ก็ เสร็จหรือยังคะ
ทำก็เขียนเลยดิระบายสีเลย
อืมเอาก็ก็เขียนความ
เออ เออ
หัว
เขียนว่าไง
หัวหัวใจอ่ะ
ใครเสร็จแล้วบ้าง ชูให้คุณครูดูได้นะคะ
ตามหัวใจ มาระบายสีเลย
ไม่ใช่ อืม
ฟังเพลงรอดีไหม หรือว่ายังไงดี หรือว่าเด็กๆจะใช้สมาธิ
หาพ่อหามา
แบบเนี้ย อะไรครับ
เป็นไปเชียค่ะมาถึงต่อมา
เอาไปฝึกหัดเลยก็ได้แล้ว
เดี๋ยวหมดเวลาแล้ว อ่าเด็กๆจ๋าเสร็จแล้วส่ง ใครจะส่งก็ส่งเลย เดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาใน ในที่คุณครูสร้างอัลบั้มด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปอธิบายงานแบบฝึกหัดแล้วนะคะลูก เด็กๆเอาหนังสือมาวางข้างๆไหมคะ หนังสือวิชาภาษาอังกฤษอะค่ะ มีไหมคะลูก
ก็เอามาถ่าย
เล่ม อนุบาลหนึ่งเล่มสีแดงๆ อนุบาลสองก็เล่มสีเหลืองสีส้มนะคะ สีส้มๆ พี่อนุบาลสามจะเป็นเล่มสีม่วงๆ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดู
ภาษาอังกฤษ
ก็นี่ไงภาษาอังกฤษนี่ไง
เอเลีย โอ้ย
โอ้ เนี่ย ใช่ไง
เอ้าก็มันอยู่ในกระเป๋าภาษา
นี่เอา
ก็ดูนี่
ตาเรื่องทำระบายสีก่อนระบายสีก่อน
พี่จะไปทางไหนเนี่ย พี่จะย่อตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ได้ละ
หมูตก หมดแล้ว หมดแล้ว
อะไรหมด
ไม่อะไร เรื่องกี่โมงแล้ว
เนี่ยตัวอีนะ
อ่ะเด็กๆจ๋า คุณครูจะอธิบายวิชาภาษาอังกฤษ แบบฝึก แบบฝึกน้องอนุบาลหนึ่งก่อนนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าห้าค่ะ หน้าห้านะคะ อนุบาลหนึ่งเล่มสีแดง ใครที่เล่มสีแดงเปิดไปที่หน้าห้านะคะ หน้าห้าค่ะ หน้าห้าเลย อ่ะ จะเป็นตัว E เนาะ น้องอนุบาลหนึ่งจะเป็นตัว E วันนี้จะทำตัว E E A E A นะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบตัวอักษรที่ถูกต้องและเขียนตามรอยเส้นประนะคะ เขียนตามรอยเส้นประข้างล่าง ตัว E E ใหญ่ แล้วก็มี E เล็กนะคะ มีตัว E ใหญ่แล้วก็ E เล็ก ตัว E มันจะอยู่ข้างบนตัว E นี่อีกทีนึง ให้เด็กๆวงกลมนะคะลูก หนึ่ง มันมีกี่ตัวเด็กๆช่วยกันนับเหรอ หนึ่ง สอง สาม สามตัวเหรอคะ เด็กๆช่วยคุณครูหา ครูหาได้สามตัวเอง สี่ E เล็กด้วยนะคะลูก ห้า ห้าตัวใช่ไหมคะ ห้า หกตัวใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆไปดูนะคะ หน้าห้านะคะลูก หน้าห้าว่ามีตัว E กี่ตัว ตัว E E ใหญ่ E เล็กเหมือนอย่างนี้เลย E E ใหญ่ และนี้ตัว E เล็กนะคะ มี E ใหญ่แล้วก็ E เล็กเหมือนเลยนะคะ ให้เด็กๆไปทำนะคะ นี่ของน้องอนุบาลหนึ่ง ส่วนน้องอนุบาลหนึ่งอีกหน้าหนึ่งหน้าหกนะคะ ให้วงกลมล้อมรอบตัวอักษรที่ถูกต้องและเขียนตามรอยเส้นปะเหมือนกันนะคะ นี่คือตัว F F อ่า F F ตรงนี้ F ใหญ่แล้วก็ F เล็กนะคะ มีตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็ก ให้เด็กๆวงกลมตัว F ด้วยนะคะ วงกลมตัว F มันมี F กี่ตัวทั้ง F ใหญ่แล้วก็ F เล็กนะคะ กี่ตัวเด็กๆก็วงกลมนะคะ อันนี้ของน้องอนุบาลหนึ่งนะคะ ทำหน้าห้าแล้วก็หน้าหกนะคะ ส่วนน้องอนุบาลสอง
หัวใจหนู
อ่า น้องอนุบาลสองฟังนะคะลูก น้องอนุบาลสองจะเป็นเล่มสีส้มๆ อนุบาลสอง อ่า อนุบาลสองหน้าห้า จะเป็นคำศัพท์ ให้เด็กๆลาก ลากเส้นโยงภาพกับคำให้สัมพันธ์กัน อันนี้คืออะไรก๊อกน้ำ ภาพแรก ภาพ ภาพแรกจะเป็นก๊อกน้ำ ภาพที่สองจะเป็นแผนที่ ภาพที่สามจะเป็นหมวกแก๊ปหมวกนะคะ หมวกตรงนี้ อ่า คำศัพท์ขวามือก็จะเป็น map map แผนที่ เด็กๆก็โยงไปหาแผนที่ cap cap หมวก เด็กๆก็โยงไปหาหมวก
หน้าที่อะไรอ่ะ
tap tap ก๊อกน้ำ เด็กๆก็โยงไปหาก๊อกน้ำนะคะ อ่า หน้าหก
เบลเบลเบล
หน้าหกของพี่อนุบาลสองนะคะ เขียนตัวอักษรที่ถูกต้องในช่องว่างและหัดอ่าน นี่
เอาไม่ใช่ของ
นี่เป็นหมวก หมวกก็ต้องเป็นตัวอะไรคะ
ฮัลโหล
C
ฮัลโหลนี่มัน
C cap หมวกใช่ไหมคะ เด็กก็ใส่ C
เอ็ด
tap
ทำดีๆเดี๋ยวมันขาด
ก๊อกน้ำเป็น tap เด็กๆก็ใส่ตัว T
แม่
map แผนที่เด็กๆก็เติมตัว M ลงไปนะคะ นี่ของน้องพี่อนุบาลสองนะคะ ส่วนของพี่อนุบาลสามหน้าห้า หน้าห้านะคะลูก พี่อนุบาลสามแล้วนะ หน้าห้า ระบายสีภาพ ระบายสีภาพและเขียนคำตามรอยปะนะคะ
นี่ระบายสีให้หมดเลยเนี่ย
นับดูภาพก่อนเด็กๆนับดูภาพนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
อ่าให้ระบายสีระบายสีมา
ห้า ภาษาอังกฤษบอกว่าไฟ
ห้าเขียนแล้วแต่หนูยังไม่ระบายสี
ไฟห้า นะคะ ไฟ ห้า
อันนี้
เด็กๆก็เขียนตามรอยคำว่าไฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ตัวนะคะ และเด็กๆเขียนชื่อของตัวเองด้วยข้างล่างนะคะลูก ไฟ ห้า นะคะ อ่า ส่วนหน้าหก เด็กๆช่วยกันนับเก้าอี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ภาษาอังกฤษ six six หก นะคะ
พอแล้วไม่ให้เปิด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้า มีเก้าตัวที่เขียนตามรอยเส้นประนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนชื่อข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะ
มาเร็วๆมาเรียนเร็วๆเลย
เสร็จแล้วนะคะ
สายอยู่แหละแต่เราเข้าไปเล่นอะไรก็ไม่รู้อะ
ทำไมมันหมุนอย่างนี้ ดิมทำไมไปไม่ได้ พี่ไปคลิกอะไรมา อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ เน็ตมันไม่ไปหรือเปล่าอ๋อ
อ่า ขอคุยหน่อย
เด็กๆเข้าใจไหมคะ
มิกกี้
ไม่รู้
คุณครูคะขอของอนุบาลสองอีกรอบได้ไหมคะ
ของคุณพ่อ
เมื่อกี้น้อยอุ่นแบตหมด
อนุบาลสองหน้าห้าจะเป็นคำศัพท์นะคะ หน้าห้าหน้าหกเหมือนกันค่ะคุณแม่
มานี่เลยบิ๊กมานี่เลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทุกระดับชั้นจะทำหน้าห้าแล้วก็หน้าหกนะคะ เหมือนกันเลย
อ่ามานั่งเลย
ทั้งทั้งสองระดับเลยนะคะ เออ ทั้งสามระดับเลยค่ะ ผู้ปกครองคะ
อ่าทำเลยมา
เดี๋ยวผู้ปกครองสะดวกสะดวกคุย
อ่านั่งดูเลย
แม่หนูขอคุยหน่อย
กับคุณครูเลยไหมคะ
แม่ขอคุยด้วย
เปิดไว้บอก
กูยังไม่มา
คุณครูจะขอคุยกับผู้ปกครองแป๊บหนึ่งนะคะ